ค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้นะคะจะพามารีวิวดู ดอกลิ้นจี่นะคะ อันนี้นะคะเป็นช่อดอกปีแรกนะคะ ปีนี้อากาศเย็นมากนะคะ เขาก็เลยแทงช่อดอกนะคะ อันนี้ปลูก น่าจะประมาณสามปีแล้วนะคะต้นเนี้ยน่าจะสองปีกว่านะคะสองปี เจ็ดแปดเดือนประมาณนี้นะคะเนี่ย อันนี้ลมแรงมากนะคะลมหนาวนะคะ มาเมื่อคืนนี้นะคะ แบบว่าพัดแรงมากนะคะ แล้ววันนี้อากาศเย็นนะคะเนี่ยต้นนี้ก็กำลังแทงช่อดอกเหมือนกันนะคะ แต่ต้นนี้มันจะออกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ใกล้ถังน้ำเสียนะคะ ก็จะออก ประปรายนะคะ เพราะว่าลิ้นจี่ช่วงที่เขาจะติดดอกออกผลนะเหมือนกับว่ามันไม่ชอบน้ำอะค่ะเนี่ย อันนี้เป็นสายพันธุ์นพหนึ่งนะคะ ดีใจมากนะคะ ปลูกมานะคะ เห็นผลผลิตนะคะ แทงช่อดอกเต็มเลยนะคะ ปีนี้เพราะว่าอากาศเย็นนะคะ เขาชอบอากาศเย็นนะคะ ลิ้นจี่ถ้ามีอากาศเย็นเขาจะแทงช่อดอกได้ออกดีนะคะ ช่อดอกโตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์นพหนึ่งนะคะ ที่ทัดดาวเคยรีวิวให้ดูนะคะ อันนี้ปีนี้เขาออกดอกแล้วนะคะ ปีแรกค่ะ คิดว่าจะไม่ติดดอกออกผลแล้วนะคะ เพราะว่า ต้นนี้มันเหมือนเหมือนเหมือนอีกบ้านหนึ่งอะที่อยู่อำเภออำเภอพลนะคะ ที่ทัดดาวเคยขี่รถผ่านบ่อยๆเขาก็ปลูกสองต้นเหมือนกันนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ต้นเท่ากันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าของเขาจะออกดอกหรือยัง แต่ของทัดดาวอะปีนี้เป็นปีแรกออกดอกนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ให้ดูต้นนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นตรงนู้นนะคะ ต้นนู้นออกเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ออกเหมือนกันนะคะ แทงช่อดอกประปรายนะคะ ลิ้นจี่ ดีใจมากนะคะ ปีแรกนะคะเขาออกดอก เพราะว่าปีนี้อากาศเย็นกว่าทุกปีนะคะ เย็นแล้วก็หนาวนะคะ ในรอบไม่รู้กี่ปีแต่ปีนี้คือหนาวสุดนะคะ แล้วก็หนาวนานด้วยนะคะ เนี่ยลิ้นจี่ก็เลยมีการ แทงช่อดอกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นนู้นนะคะ ต้นนี้จะแทงช่อดอกเยอะนะคะ ช่วงที่ออกดอกเราก็จะไม่ให้น้ำนะคะ ก็จะมีแทงช่อใบด้วยประปรายนะคะ แล้วก็ ช่อดอกเยอะมากนะคะ ต้นนี้ เดี๋ยวรอลุ้นอีกนะคะ ว่าเขาจะติดลูกหรือเปล่า น่าจะได้ติด น่าจะได้กินแหละค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดเขาไม่ออกดอกก็คือไม่ออกเลยนะคะ แต่ว่า อันนี้เขาออกดอกก็น่าจะได้กินนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ปรับปรุงมาแล้วนะคะ มันไม่เหมือน ไม่เหมือนพันธุ์จักรพรรดินะคะ เพราะว่า ลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิเขาจะชอบอากาศที่หนาวตลอดเกือบทั้งปีเลยนะคะ ก็เหมาะแก่การปลูกทางภาคเหนือนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านเรานะคะ เขตอีสานนะคะ ก็สามารถปลูกได้นะคะ สายพันธุ์นพหนึ่งนะคะ หรือว่านครพนมนะคะ ถ้าเกิดติดลูกก็ประมาณช่วงเมษาก็น่าจะได้กินนะคะ ก็ไล่เลี่ยกับมะม่วงนะคะ มะม่วงก็ออกช่อดอกเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้ไปรีวิวให้ดูนะคะ ตรงนู้น อันนี้รีวิวให้ดูส่วนของลิ้นจี่อาจจะดูไม่ชัดนะคะ นะคะ ช่อดอกใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะติดลูกหรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ